สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเพื่อกองศรีครับผมทีมงานจากรักบ้านเกิด ดอท คอม ครับวันนี้ครับนำท่านผู้ชมมาพบกับคุณพี่ ขวัญใจเนตรหารครับเกษตรกรที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำ ไร่นาสวนผสมผสานนั่นก็คือหนึ่งไร่หนึ่งแสนครับสำหรับวันนี้ครับพี่ขวัญใจจะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆเกี่ยวกับการปลูกป่านั่นก็คือต้นสักทองครับว่าเอ๊ะทำยังไงเนี่ยให้ต้นสักทองยืดตรง แล้วก็ โตเร็วครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันกับพี่ขวัญใจและแน่นอนครับพี่ขวัญใจพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะเผยแพร่ความรู้เหล่านี้ครับผ่านทางเว็บไซต์ของรักบ้านเกิด ดอท คอม อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาสวัสดีพี่ขวัญใจกันเลยแล้วกันสวัสดีครับพี่ขวัญใจครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเด่นมากเลยนะในหนึ่งไร่หนึ่งแสนเนี่ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อือฮึ
ครับอ่ะวันนี้เทคนิคง่ายๆกับการปลูกป่านั่นก็คือต้นสักทองในพื้นที่หนึ่งไร่ของเรา
ค่ะ
กับเทคนิคการให้ต้นสักต้นตรงแล้วก็ต้นสูงยืดยาว
ค่ะ ค่ะ
เขาทำยังไงครับพี่ขวัญใจ
ค่ะ ก็คือปลูก ปลูกให้ถี่นะคะแล้วก็
ครับ
อ่า ตะ ต้องตัดแต่งอะค่ะ ตัดใบ ริใบค่ะเพื่อที่จะ
ครับ
อ่า ต้น ต้นจะได้ อ่า ตรงค่ะ แล้วก็โตเร็ว ยืดเร็วอะค่ะเพราะว่าเขาจะไม่ได้ไม่ต้องไปเลี้ยงกิ่งอะค่ะ
ก็คือต้นสูงนั่นเอง
เพราะฉะนั้นกิ่งที่เราไม่ต้องการแตกแขนงเราตัดทิ้งเลยค่ะ
อืม ครับ ก็คือต้นอย่างเงี้ยอย่างที่พี่ขวัญใจปลูกมาเนี่ยอายุสักกี่ปีได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ่า ได้ ได้แค่ปีเดียวค่ะ
ก็คือสามารถลอกกิ่งได้ตัดแต่งกิ่งได้
ค่ะ ค่ะ ที่แตกออกมาเราตัดทิ้งเลยค่ะ แล้วก็ใบก็ให้เหลือเฉพาะช่วงข้างบน
อ่ะเริ่มต้นเลยครับพี่ขวัญใจเริ่มตัดแต่งกิ่ง
ค่ะ อย่างเช่นอย่างงี้นะคะ เราก็เริ่มตั้งแต่โคนเลยนะคะ
ครับ ครับ ก็คือตัดออกไปเลย
ค่ะ
อื
ค่ะ
มก็คือกิ่งไหนที่มันแตกแขนงออกมาเนี่ยเราก็ตัดออกไปเลย
ใช่ค่ะ เราตัดออกเลยค่ะ
ครับผมก็ให้เหลือแต่ลำต้น
ส่วนส่วน ส่วนใบเราก็ริขึ้นไปนะคะ ดูใบแก่นะคะ
ครับ
เราก็ริขึ้นไปนิดหนึ่ง
ครับ ก็คือให้เหลือไว้เลี้ยงลำต้นพอประมาณ
ค่ะ ค่ะพอประมาณนะคะ
ครับผม
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ แค่นี้
ค่ะ
แล้วก็
แค่นี้เอง
แล้วก็ดูเหมือนต่อถ้ามันแตกกิ่งออกมาแล้วก็ตัดแต่งกิ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ เราตัดแต่งงี้ค่ะ
ก็จะส่งผลให้ต้นเนี่ยตรงโตเร็วสูง
ตรงแล้วก็ไม่มี อ่า แตกแขนงอะค่ะ
ครับผมเป็นไงครับคุณผู้ชมกับเทคนิคง่ายๆกับการตัดแต่งกิ่งต้นสักทองเพื่อให้ลำต้นเนี่ยยืดตรงแล้วก็ไม่มีกิ่งแตกแขนงครับคุณผู้ชมครับใครสนใจข้อมูลเหล่านี้ก็สามารถที่จะไปสืบค้นเพิ่มเติมได้ที่
ค่ะ ค่ะ
ดับเบิลยู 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 รักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้ผมเพื่อกองศรีพร้อมกับพี่ขวัญใจเนตรหารต้องขอตัวจากลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ